ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่ผ้ารวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องปองปายสุขุสุคนครับพี่น้อง FC มื้อนี้พาพี่น้องไปตามตัวเลขและแนวทางของไอทิดสึกใหม่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เจ้าของตัวเลข789งวดก่อนนะครับพี่น้อง FC งวดที่ผ่านมาก็ หลุดวันนี้ตามต่อครับพี่น้อง แนวทางมีเขามีหลุดด้วยกันล่ะครับเพิ่นเขาก็ให้แนวทางมาสองงวดเข้าหนึ่งหลุดหนึ่ง งวดที่สามมาตามต่อครับพี่น้องตัวเลขและแนวทางของไอทิดสึกใหม่งวดแรกหลังจากที่ซิกออกมา สิขาลาเพจออกมาก็แตกสามตัวเลยครับพี่น้อง FC งวดนี้มาตามต่อ ก่อนจะไปชมคลิปนี้ครับพี่น้องขอฝากในเรื่องพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและทีมงานนำเลยครับพี่น้อง เพราะไลฟ์สีใหญ่ห่างครับเข้าไปฟังไอทิดสึกใหม่เพิ่นบอกเพิ่นจาแนวทางงวดวันที่16ธันวาสิออกมารูปแบบใดเอาไปฟังเพิ่นครับ
บ้านน้ำซองเฮานี่ล่ะ
ขายน้ำบาทน้ำซองเฮานี่ติ
ครับ
แม่นก็พอเลย ขายอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำมาหากินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับพี่ทิศศึกใหม่นะครับผม
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
ครับ สึกใหม่
ครับ
บ่ใหม่แล้วล่ะ
หลายมือแล้ว
เดือนกว่าๆแล้วเดือนกว่าแล้ว
โดนแล้วบ่เดือนกว่าๆอ๋อ
เดือนกว่านะครับ FC บาง
เออ
FC คอมเมนต์มาทำไมผมยาวจังนะ
เริ่มสิตัดผมจรแล้ว
โอ
อ่า
้
เดือนกว่าแล้วนะครับผม
เดือนกว่าแล้ว
เอา FC ฝากค่ากาแฟมาให้ค่ะ
เออ
บางคนเพิ่นก็มีโชคนำค่ะโอปอให้เล่าเนี่ย
อ้าวพี่
ค่ะเด้อ
ครับ
โอ้ครับครับครับสาธุเด้
FC ค่ะ
สาธุครับ
อสาธุสาธุสาธุทุกคน
ค่ะ
นี่แต่ความสุขความเจริญ
งวดที่แล้วฝันจังได๋บ่ค่ะได้520ทวนให้ FC ฟังผู้เพิ่นมาเบิ่งที่หลังเนาะ
ครับ
มันก็ความฝัน
ค่ะ
ก็ ความฝันก็คือความฝันนั่นล่ะ
ค่ะ
ย่ำคิ้วก็คิ้ว
<laughs>
ย่ำบ่คิ้วก็
มีเขามีรุด
บ่คิ้วคือกันล่ะเออ แต่
มันก็เกี่ยวกับปีอีกแล้ว
เออฝันเห็นแม่ยิ่งอยู่
อืม
ยิ่งน้อยบ่แม่นบ่ผู้ใหญ่ดอก
งวดนี้หรืองวดที่แล้ว
สาวน้อยนี่ล่ะ
อืม
ครับผม
อืมผู้
คือจังสาวน้อยล่ะสาวน้อย 14 15ปีนี่ล่ะ
กำลังเป็นสาว
ครับ
อืม
ยืนแข็งแย่งอยู่
อืม
ยืน ยืน นี่ไปเฮ็ดหยังนี่ล่ะยืนแข็งแย่งอยู่ล่ะไม่ยิ่ง
อืมเพิ่นว่าจังไดค่ะ
ก็บ่ว่าอันใดได้เลยยืนให้เบิ่งซื่อๆนะ
งวดนี้บ่ค่ะ
งวดนี้ล่ะ
อืม
คือยัง ตอนเห็นมียิ่งเด็กน้อย ยืนแข็งแย่งให้เบิ่ง
โอ้ถือกันแหละ
ค่ะ
ใส่สุด
ถือแล้วถือแล้ว
ใส่สุดอยู่สุดงามอยู่ดอก ยืนแข็งแย่งให้เบิ่งอยู่
อืม
ก็ล่างๆนี่ล่ะความฝันก็ได้
อืม
แต่ว่าหันบ่ทันเว้าหยังนำ
ก็ บ่ทันได้เว้าหยังนำเห็นแต่ไม่ยิ่งน้อย
ในใจไอ้ทิศ ว่าสิมีตัวใดเลข
จักก็บ่รู้คือกันเด้อพี่น้องครับ ยังบ่ทันได้แน่นอนนะยังบ่ทันได้
อืม
เต็มร้อยปานใดนะ
ครับ
แต่ฝันเห็นไม่ยิ่งน้อยซื่อ
บ่รู้จักเขา อืม มาแต่คน
มาผู้เดียว
ไม่สิบ่ 14
หนึ่งสี
มันถือกันแล้ว
ซะบ่
่
มันถือแล้ว
แล้ว
คือเออเลขมากเลยนะพี่น้อง
เห็นไม่ยิ่งน้อย
ไอ้ทิศมักบ่ค่ะ14
ก็ให้มากกับ มันก็บ่ค่อยซื้อเนาะมันก็เลยบอกจักสิมักหรือบ่มัก
บอกแต่อย่างเดียว
บอกได้อย่างเดียว
อ๋อพี่ทิศนี่
โอ้เพิ่นบ่ซื้อ
ไม่ซื้อเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ไม่ซื้อ
บอกอย่างเดียว
บอกอย่างเดียว
บอกอย่างเดียวไผถือก็จังให้ค่า
อ๋อ
ไปถือการโชคดี
เอ็มโลค่ากาแฟจังซี้นะ
อืม
ก็มี FC ถูกกันอยู่มั้งครับเนาะ520 งวดที่
ถือ 54
งวดที่ผ่านมาอั่นฝันจังไดก็ค่ะทวนอีกแน่ได้520
ผ่านมา
นั่นก็ คนตายเนาะมันบ่ล่ะ
ค่ะ
ฝันเห็นคนตายมันก็
ผู้ชายตาย
ผู้ชายตายเนาะ
อืม5005คักๆเนาะ
แม่น
ฝันคิว
เห็นคนตายเนาะ ก็ บ่คิดว่ามันสิมีศูนย์
ตายมันก็เป็นศูนย์เนาะ
ตายมันก็เป็นศูนย์อยู่เขาเจ้าก็ว่าอยู่ อย่าลืมศูนย์เด้อ
ค่ะ
ได้ว่ากันอยู่
งวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดนี้
วันนี้ฝันเห็นเด็กหน่อย
ฝันต่องวด
ฝันเห็นเด็กน้อย
มายืน
เล็กน้อยมียิ่ง
ไม่ยิ่งสาวน้อยหรอก
อืม สาวน้อยบ่น้อยแฮงกำลังเป็นสาว
สาวน้อยก็ กำลังเป็นสาวน้อยนะ
อืม
อืม
ยืนลักษณะนั้นไหนครับยืนลักษณะนั้น
ยืนกลางจะ
โอ้โห
อืม
ขากลางจะ
ไอ้ยะ
มันเป็นแบบไหนพี่
ยืนกลางคะ
กลางขากลางจะ
เอาบอก กลางจะ
อืม ตีเอาพี่น้อง
ใช้เสื้อผ้าป่ะครับ
ใส่ละเนาะใส่ชุดยางดีบุลา
มันเป็นยังไงยืนกังจะเป็นแบบไหนครับอาจารย์แหล่เจ้า
ยืนกลางขา
ยืนกลาง
ลองยืน
กลางขา
ขา
ให้ดูด้วย
ละ
อะไร เห็นตุ๊เคยเห็นตุ๊กตาไหมเวลาเราดึงขาออกสองข้างอะ
เออ
นั่นละนั่นละกลางจะ
อืม
ขาโกงอย่างเงี้ยเหรอ
ขาโกงอะไรสั่น
โอ้ครับ
ใช่
ไม่ติดกันนะ
ขาไม่ติดกัน แต่แปลว่าอะไรครับทีนี้
ขากลางจ่าเนาะ
เออ
สิบหนึ่งสี่ นั่นคุณยายแล้วก็ตีให้กันครับผม
14 ป่ะแม่ โอ
อืม้
ถือแล้วก็ยังว่า
ถือแล้ว14
14นะครับผม
ค่ะมื้อนี้ไปขายโซนใดค่ะมื้อนี้
ไปสิเข้าบ้านม่วงก่อนก็เข้าบ้านย่าง
อืมเขาบ่ดักถามเลขประตู
มันก็ดักเลย
ส่วนหลายสิโบกถามเลขพี่น้อง
เขาจำได้
โบก
โบกเรื่อยอยู่
ป่ะเขาจำได้ป่ะครับ
ก็จำได้อยู่
อ๋อ
ก็จำได้อยู่
เขาเห็นในช่องเนาะ
มัน
เขาเหลียวเห็น
เพราะว่า
ไม่ต้อง
เล่าว่าสัน
FC เห็นทีมงานหลายอยู่หั่น
ห้องเอื้อนว่า เดี๋ยวให้เล่าห้องเอื้อนเบรกจนล้อลากพี่น้อง
แสดงว่าคนถูกกับพิทิศเนี่ยเยอะนะครับผม
เอาไอ้
เอา
เนาะตามบ้านเนี่ยเนาะ
บ่
งามอยู่
จ้ะ
อันบ่ไปอันมันน้องสาเนาะ
เออ
จ้ะ
ที่บ่จะได้เลขก็คือบ่บอกลูกบอกเต้าได้ว่าบ่เลขอยู่ไส
<laughs>
เบรกจนล้อลากบ่แม่นหยังได้ว่าสิไปขายของบ่แม่นเด้อพี่น้อง
ละ ก็
เบรกถามเลขนะ
ฝันสำนั่นล่ะก็บ่ทันได้รู้คือกันล่ะเออ
เอาจังใดพ่อก็อุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวค่อย จังค่อยว่ากันใหม่
ใกล้ๆนะครับเนาะพิทิศเนาะ
ใกล้ๆจังค่อยเออ หาเปลี่ยนแปลงก็บ่แน่บ่นอน
ต่องวดไปสักก่อน
ครับ
หาเปลี่ยนแปลง
แต่ งวดที่แล้วแหละแม่นตรงต่องวดนี่แหละครับผม
อืม
520
จังค่อย
ตัวเดียวโคโล
มาบอกกันใหม่
1441 กลับไปนำแน่ค่ะ มันตัวเดียวนะ
ครับ
ตัวเดียวโคโลพี่น้อง
แม่น1441
หางเดียวเองนะครับงวดนี้นะครับ สำหรับพิทิศนะครับผม
อย่าไปซื้อหลายตัวเถอะซื้อตัวเดียวทุ่มมันโลด
นั่น
แสดงว่ามั่นใจ
แสดงว่ามั่นใจแน่เนาะ
เดี๋ยวให้เพื่อนฝันแขนๆก่อน
เออ ก็มักอยู่สีนี่เดี๋ยวนี้นี่ก็ยังมักอยู่สี
ตัวเดียวโคโล งวดนี้บ่
เอองวดนี้มักอยู่สี
อืม ก็สิบ่แม่น14เด้อพี่น้อง14โคโลนะ
นะก็บ่รู้คือกัน
ตอนเด็กน้อยอายุประมาณ14 15ปีเนาะ
เอออยู่ว่างนี่ล่ะเด็กน้อย
ครับผม
ยังวัยรุ่นอยู่
ยังวัยรุ่น
ถ้าผู้เฒ่าเขาก็ตีเป็นหาเป็นหกไปซะเนาะ
ใช่ไหมอีอันน้อยๆอยู่เฮียนบุ
เป็นเก้าไป
อีเลี้ยงอยู่หันบุบุฝันอยู่นี่
อืม อืม
อืมฝันบ่
เออนี่มันฝันนั่นย้อน
เพิ่นเลี้ยงกุมารไว้
เลี้ยงมันอยู่หันบุ เลี้ยงหลานน้อยอยู่หัน
หืม กุมารบ่ค่ะ
บัวหลาน
หลาน
หลานสาว
อืม
นี่ผมไปอยู่น้ำนี่ล่ะ
เออเออก็เลย
อืม
เลยคิดไปคิดมาบ่สันเอ
โอ้ อันเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังบัดนี้พี่น้องคืออ้ายที่เท่านี้ซึกย้อนว่ามาเลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานก็สั่นก็บ่สึกดอก
<laughs> พ่อแม่เขาไปใส่ค่ะ
พ่อแม่เขาอยู่กรุงเทพ
บ่มีผู้เบิ่ง
แยกทางกัน
อืม
หลานอืม
เลยบ่มีผู้ใดอุปถากอุปถัมภ์หลาน
หลานมียิ่งผู้ชายค่ะ
หลานไม่ยิ่ง
โอ้ได้จักปี
ก็เลย
สาวน้อย
ล่ะ จักปีล่ะบัดนี้
14 15 ปีนี่ละ
โอ
พระก็เลยได้สึก
้
พาก็เลยได้สึก
โอ
มาเบิ่งหลาน
้
มาเบิ่งหลาน
มาขายของเลี้ยงหลานบ่ค่ะนี่
เออก็ พี่สาวก็สู้บ่ไหวพี่สาวก็ลูกก็หลายหลานก็หลาย
นี่แหละบ่ได้บุญทั้งหนึ่งก็ได้บุญทั้งหนึ่งพี่น้อง
อื มได้บุญอยู่ดอกส
แม่น
ก็เลยเสียสละเจ้าของออกมา
าธุ เอา FC ที่มีโชคแล้วก็ร่วมบุญมาให้ค่ากาแฟก็สิได้บุญหลายเติบ
ก็ ใจก็ บ่อยาก
เออ
เนาะเพิ่นก็ไปเลี้ยงหลานเพิ่นนั่นละ
อยู่หม้องเป็นพระก็ได้
แม่น
อืม
บุญคือเก่านั่นล่ะเป็นโยมก็ได้บุญคือเก่าว่าเจ้าเฮ็ดดี
ออกมาสึกออกมา
อื
ทำดี
เราจะคิดดีทำดีเนาะ
มคิดดีทำดี
มันก็ได้ดีหมด เพราะว่าบวชเป็นพระ
ได้บุญคือเก่า
บวชโดนปานใด
ใน7 พรรษานี่ล่ะ
อ้โธ่ พี่น้อง
อืมเพิ่น
ถ้าแม่นบ้านเฮาก็เป็นเจ้าอาวาสได้เลยเด้7ฮอด10นี่เนาะ
ใจในใจนี่
ไปบ้านก็ว่าสิหดให้อยู่ก็เลยบ่อยากหดซ้ำดอกก็เลยหนีก่อน
<laughs>
<laughs> จำเป็นเนาะค่ะ
เออจำเป็น
แต่ว่าคัน เพิ่นเป็นท้าวเป็นนางเพิ่นไปได้แล้วก็สิกลับไปบวช
เออ ก็สิโง่มาอยู่คิดว่าสิโง่มาอยู่
บวชคือเก่า บวชวัดไทยนี่บ่ใกล้ๆนี่บ่
เออ วัดนี่นั่นละ
โอ้ยให้เขาไปหาเลยเด้อคันบวชก็ได้
บวชอีกบาดนี้ก็คิดว่าสิบ่สึกพุ่นละ
อืม
ว่าแต่เขาได้เรียนจบเรียนจบได้ทำหมวกทำงาน
อื ม
บุญ
ว่าสิบ่สึกว่าซั่น
ก็สิ สละ ทางฆราวาสก็สิมาบวชอีกคือเก่าล่ะ
โอ
ได้บุญด้วยกันครับพี่น้อง
้บุญบวชเพิ่นมีเนาะ
อืม
ขอขอบคุณขอบคุณอาทิตย์ครับ
อ้าว
เออครับครับครับแค่นั้นเด้อคัรับครับ
สวัสดีมากคร บ
มาขายของดีๆเด้อค่ะเอาอุดหนุนเพิ่นแน่เพิ่นก็เลี้ยงร้านพี่น้อง
อืม
ค่ะอัน
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของพิชิตศึกใหม่ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ครับ ฝันเกี่ยวกับแม่หญิงเด็กน้อยครับพี่น้อง FC ทุกท่านประมาณ 14-15 ปี มายืนกลางกะสนาเพิ่นว่า ก็เลย ตีออกมาลักษณะนั้นนี่แหละครับพี่น้อง FC แต่ว่าท่านใดเคยฝันลักษณะนั้นนี่ มันเป็นตัวใดก็ไปพิจารณาเอาครับพี่น้อง แต่ว่าตัวเลขและแนวทางของไอทิศศึกใหม่กับตัวนี้แหละครับพี่น้อง1441หางเดียวโคโลพี่น้อง บ่หลายตัวต้องหวัดมาให้พี่น้อง FC ทุกท่านไปพิจารณาหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 โชคโชคมันหมานครับพี่น้องลำลำด้วยๆกันสู่ขู่สู่คนครับบุญกุศลใดที่แหล่พารวยสั่งสมบุญมา หนุนส่งให้ FC ของผู้ขาประสบแต่ความโชคดีลำลำด้วยๆกันสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเลยความทุกข์อย่าให้ได้ยินความลำบากอย่าให้พ่อให้พบพ่อแต่ความ เจริญรุ่งเรื่องดีๆงามๆครับพี่น้อง FC พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำแน่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ